สวัสดีค่ะ ค่ะพี่ระดาคะวันนี้พี่ระดามีเคสอะไรมาเล่าให้พวกเราฟังกันบ้างคะ
ค่ะก็มาแชร์เคสของ VIS นะคะคือเป็นประสบการณ์ของพี่โดยตรงเลย
อืม
ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะคะก็สองเรื่องใหญ่ๆก็คือตาแห้งกับวุ้นในตาเสื่อมค่ะ
ค่ะ อื
นี่วุ้นในตาเสื่อมเนี่ยคือหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่รู้จักนะคะก็มันจะเป็นจุดดำๆลอยไปลอยมานะคะหรือว่าเป็นหยากไย่ที่เขาเรียกกันว่าเป็นหยากไย่ลอยไปลอยมาหรือแมงหวี่อย่างเงี้ยค่ะก็มันเกิดจากความเสื่อมเนาะก็คือจริงๆแล้วคนที่เขาบอกว่าจะเป็นคนที่40ขึ้นไปเนี่ย
ม ค่ะ อืม อืม อืม
มีความเสี่ยงหรือว่าคนที่มีสายตาสั้นเงี้ยค่ะแล้วก็คนที่เป็นมนุษย์ออฟฟิศคืออยู่หน้าจอคอม
อืม อืมอยู่หน้าจอคอม
ใช่พี่ก็จะทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเงี้ยพอตอนนี้ก็40ขึ้นเข้าข่ายเลยก็มีหยากไย่ลอยไปลอยมาค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
แล้วตอนที่ทำงานเนี่ยเราดู Presentation นะคะเป็นฉากสีขาวตัวจุดสีดำเนี่ยจะเห็นชัดเมื่อเจอฉากสีขาวหรือว่ามองบนท้องฟ้าอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เวลาเราทำงานนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันจะแบบมันกวนเรามากๆเลยเห็นแต่ไอ้จุดดำๆนี่แหละทีนี้พี่ทานก็คือ C เมื่อปีที่แล้วนะคะตอนที่เป็น C เรา10 กรัม10 กรัมเนาะตอนนี้ก็คือเปลี่ยนมาเป็น VIS ก็ทานต่อเนื่องนะคะ VIS เนี่ยพี่ทานไป15ซอง15ซองตอนนี้เห็นผลประมาณเกือบ 50% นะคะแค่ 15ซองเท่านั้นก็เป็นทั้งสองข้างแต่ว่าการที่มันจะจางลงนะขึ้นอยู่กับคือมันอาจจะไม่เหมือนกันพอข้างซ้ายเนี่ยค่อนข้างเยอะคือหายไปค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นเชื่อมั่นมากๆเลยว่า
อืม ค่ะ
VIS จะช่วยเราได้นะคะทีนี้
ค่ะ
มีคนถามว่าคือเพื่อนเห็นเราทานดีก็เลยถามว่าทานเท่าไหร่ถึงเห็นผล
ค่ะ
คือเมื่อเรามีความเสื่อมนะคะมันความเสื่อมเนี่ยจะเกิดขึ้นอยู่ทุกวันพี่ก็อยากจะให้คือทานต่อเนื่องจริงๆแล้วทาน1ซองต่อวันเนี่ยก็จะช่วยเราได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่อนข้างมั่นใจเพราะว่าปีที่แล้วทาน2เดือนดีขึ้น
อืมค่ะ
80% นะคะเพราะฉะนั้นนี่จะขอทานต่อเนื่องเพื่อที่จะดูว่าเรื่องของตาแห้งจะหายตามมาไหมเพราะของพี่อ่ะจริงๆแล้วตาแห้งเนี่ยหลายคนตาแห้งหายก่อนแต่ของพี่ก็คือตาเสื่อมวุ้นในตาเสื่อมเนี่ยจะค่อนข้างชัดเจนกว่าตาแห้งนะคะเพราะฉะนั้นแต่ละบุคคลก็จะแตกต่างกันไปค่ะเพราะฉะนั้นประทับใจ
อืม ค่ะ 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 อ๋อ
VIS มากๆเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณมากค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.